1 สิงหาคม 2567 มันก็จะมีประเด็นที่คล้ายกับตัวของแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ไม่ว่าตัวของ Shopee หรือตัวของ Lazada น่าจะมีแพลตฟอร์ม คล้ายคลึงกันแต่จะต่างกันคือตัวของหน้าตาตัวของรายงานนะครับ เรื่องของการคำนวณเรื่องของภาษี บางส่วนนะครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการกรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษี นะครับประเด็นผลกระทบ ต่อการยื่นภาษีนะครับ เมื่อ TikTok เข้ามาสู่ในประเทศไทยก็จะเข้าสู่กฎหมายไทยแบบ 100% จากเดิมที่อยู่ต่างประเทศ ที่สิงคโปร์บ้างอะไรบ้างนะครับ ประเด็นก็คือว่ามันจะมีตัวของรายได้และตัวของค่าใช้จ่ายนะครับ ฝั่งตัวของรายได้ ทาง TikTok ก็จะมีเรื่องของจะเข้าตัวของบัญชีเฉพาะหรือบัญชีพิเศษที่ว่า ตัวแต่ละแพลตฟอร์ม